สวัสดีค่ะ ชาวห้องสมุดทุกท่าน มาพบกันเป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะคะ หนาวนี้ถ้าไม่รู้จะไปไหน น่านนี่ไงเที่ยวได้สบายๆ หมอกยามเช้าท่ามกลางหุบเขาเพิ่มความอบอุ่นให้ตัวเรา จิบกาแฟเบาๆมันเข้ากันได้ดีทีเดียว น่านเมืองเล็กๆเงียบๆ ที่มีอะไรแต่เหมือนไม่มีอะไร จะมีใครรู้หรือไม่ว่าน่านบ้านเราไม่เคยน้อยหน้าใครในเรื่องกาแฟเลย เอาเป็นว่า อี พี นี้เรามาเล่าความน่าภาคภูมิใจของกาแฟน่านบ้านเรากันค่ะ เวลาเราเดินตามถนนมีใครเคยสังเกตเห็นไหมว่าแทบทุกมุมถนนมักจะมีร้านกาแฟแทรกอยู่เป็นระยะระยะ แต่ละร้านล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะเป็นของตัวเอง ทั้งร้านสโลบาร์ ดริปกาแฟแบบเนิบๆ ร้านกาแฟพิเศษจากยอดดอยน่าน ร้านชิลติดแม่น้ำที่เป็นแกลเลอรี่ไปด้วยในตัว และร้านเล็กๆที่แฝงตัวอยู่ในห้องสมุด
หน้าหนาวทุกปีพี่มีเธออยู่ใกล้ๆ จะหนาวแค่ไหนก็อุ่น
เมล็ดกาแฟน่านถูกเพาะปลูกในหลากหลายพื้นที่ของจังหวัด เป็นกาแฟสร้างป่า เพราะเมล็ดกาแฟที่เพาะปลูกในจังหวัดน่านนั้น เป็นการปลูกแซมกับต้นไม้หรือพืชที่มีอยู่ ไม่มีการตัดไม้ทำลายป่า เพื่อเพาะปลูกต้นกาแฟ ดังนั้นเมล็ดกาแฟส่วนใหญ่จึงเป็นเมล็ดกาแฟที่อยู่ใต้ร่มไม้ในเขตป่า จึงทำให้ต้นกาแฟโดนแสงน้อยให้ผลผลิตช้า แต่ทว่ามันกลายมาเป็นความพิเศษของเมล็ดกาแฟน่านที่มีกลิ่นหอมเข้มข้นมากกว่าต้นกาแฟที่มีผลผลิตเร็วและโดนแสงแดดจัด เมล็ดกาแฟที่ขึ้นชื่อบ้านเราที่เด่นๆเรื่องการปลูกก็จะมีที่บ้านสันเจริญอำเภอท่าวังผา ดอยมณีพฤกษ์อำเภอทุ่งช้าง ดอยสกาดอำเภอปัว ภูพันเก้า บ้านห้วยโทนและบ้านห้วยขวากอำเภอบ่อเกลือ แต่วันนี้ทางห้องสมุดเราจะมาตามรอยเส้นทางสายกาแฟที่ได้รับรางวัลสุดยอดเมล็ดกาแฟพิเศษไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยเป็นการคัดเลือกเมล็ดกาแฟพันธุ์อาราบิก้าใน สาม กระบวนการผลิต ได้แก่แบบเปียกแบบแห้งและแบบกึ่งเปียกกึ่งแห้ง และผู้ชนะทั้งสามกระบวนการมีแหล่งปลูกกาแฟที่บ้านมณีพฤกษ์ ตำบลงอบ อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านของเรา โดยมูลค่าประมูลเมล็ดสูงถึง หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัมกันเลยทีเดียว
รออยู่บนดอย
บ้านมณีพฤกษ์อยู่บนดอยสูงในอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน เป็นหมู่บ้านชาวม้งและลัวะเป็นพื้นที่ที่สู้รบในสมัยที่มีความขัดแย้งทางอุดมการณ์การเมืองอย่างรุนแรง ต่อมาโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริเข้ามาพัฒนาหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกาแฟเพื่อลดการทำไร่เลื่อนลอย และส่งเสริมการท่องเที่ยว หมู่บ้านมณีพฤกษ์ตั้งอยู่ที่ความสูงตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง บางพื้นที่สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจึงเหมาะมากในการปลูกกาแฟที่ให้รสชาติดี ยิ่งกาแฟปลูกในที่เย็นกระบวนการตั้งแต่ติดเม็ดจนสุกเป็นสีแดงจะช้าลงทำให้เมล็ดมีความหนาแน่นของเซลล์เยอะ นำไปสู่การมีแร่ธาตุเยอะขึ้นและทำให้รสชาติเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งอร่อยกาแฟมณีพฤกษ์มีคุณภาพอยู่ในระดับแถวหน้าของกาแฟน่านโดยมีผู้ดูแลการผลิตคนสำคัญคือเคเล็บจอร์แดนลูกชายของมิชชันนารีที่เข้ามาเผยแพร่ศาสนาในหมู่บ้านเคเล็บเคยทำงานในโรงคั่วกาแฟชั้นนำของสหรัฐอเมริกาจึงนำความรู้มาพัฒนากาแฟของที่นี่ให้มีคุณภาพระดับสูงโดยให้ชาวบ้านทดลองปลูกกาแฟหลายสายพันธุ์
ปีนี้พี่รอเธอ
เมล็ดกาแฟบ้านมณีพฤกษ์
บน
เป็นเมล็ดกาแฟสายพันธุ์เกอิชาที่ถูกขนานนามว่าเป็นนางฟ้ากาแฟแห่งกาแฟน่านเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งของอาราบิก้าที่มีที่มาจากชื่อของแหล่งต้นกำเนิดอย่างเอธิโอเปียให้รสชาติขมอมเปรี้ยวคล้ายกับส้มสายน้ำผึ้งให้กลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายดอกมะลิและส่วนใหญ่เมล็ดกาแฟสายพันธุ์เกอิชา
พี่แย่ใจน้อย คอยเธอกลับ มา บนดอยปีนี้เขาบอกมันสี่องศาพี่คอยเธอกลับ มา หมูกระทะกันบนดอย รออยู่
ก็จะนำมาคั่วอ่อนถ้าใครเป็นคอกาแฟสายเข้มข้นอาจจะไม่เหมาะกับรสชาตินี้
คอยเธอกลับ มา ถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับ
กาแฟมณีพฤกษ์ขายในรูปแบบเมล็ด มีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางและคั่วอ่อนเมื่อชงแล้วมีกลิ่นหอมไม่แพ้กาแฟชั้นดีจากแหล่งอื่น
มา มาบอกรักกันบนดอย
ที่สำคัญคือเป็นกาแฟธรรมชาติที่ปลูกในป่า
หน้าหนาวทุกปีพี่มีเธออยู่ใกล้ๆ
ช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้และช่วยรักษาป่าต้นน้ำน่านไว้
จะหนาวแค่ไหนก็อุ่น
อย่างไรก็ตามไม่ว่ากาแฟจะพิเศษขนาดไหนถ้าคนดื่มไม่รับ่รู้ความละมุนไปกับรสชาติ
ได้เพราะเธอนั่งชมแม คะนิ่งกระนุงกระนิ่งจนแม่เขิน
อรรถรสที่ชื่นชมอะไรต่างๆก็จบเช่นกัน
นั่งชมหมอกเพลิดเพลิ
ดังเช่นมิตรภาพและน้ำใจความช่วยเหลือเกื้อกูล
น คิดถึงเธออยู่บนดอย
สิ่งที่เกิดจากความประทับใจเป็นภาพที่เราคิดหวังไว้ ห้องสมุดประชาชนของเราจึงจัดสรรมุมกาแฟขึ้นมาเพราะเราอยากให้กาแฟเป็นส่วนหนึ่งของจุดเชื่อมโยงของผู้คนให้สถานที่ให้ทุกคนได้มาเจอกัน
รออยู่บนดอย คอยเธอกลับ มาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา
แม้จะเป็นเพียงมุมพื้นที่เล็กๆแต่เราก็มองเห็นความอบอุ่นรอยยิ้มการทักทายเกิดความทรงจำอันน่าประทับใจ
มาบอกรักกันบนดอย
ให้กาแฟเข้าถึงกับทุกคนได้ แวะมาเยี่ยมเยือน Library Cafe ของเราได้นะคะแล้วท่านจะพบกับอีกหนึ่งบรรยากาศของการชิมกาแฟเมืองน่านที่เปี่ยมด้วยมิตรภาพพร้อมมุมสบายๆที่จะได้จิบไปอ่านไป อยู่ที่ไหนก็สุขใจความสุขง่ายๆหาได้รอบตัวเรา
หนาวกายยังดี
แล้วพบกันใหม่ใน อีพี ต่อไป
ยังมีผ้าห่มห่มให้
สวัสดีค่ะ
แต่พี่หนาวใจใครจะห่มให้น้อง